สวัสดีครับ สวัสดีชาว G-Shock by G-Zap ครับผมกลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับกับ G-Shock by G-Zap Channel นะครับ Channel ที่ทำให้เพื่อนได้รู้จัก casio G-Shock มากขึ้นครับ นี่ฮะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เนี่ยนะครับได้เห็นภาพในเรื่องของวิดีโอช่วง intro ไปแล้ว ต้องบอกว่าวันนี้ร้อนแรงมากๆครับ เพราะว่าเราจะมาชมนะครับในเรื่องของ Limited Edition ที่ ห้า ปีจะมีครั้งหนึ่งกับการเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปี G-Shock ครับ ในปีนี้ทั้งปีครับก็ต้องบอกว่าไล่ตั้งแต่ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยจะมีการออก Limited Edition ออกมาอีกหลายๆตัวนะครับเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีนะครับต้องบอกว่าอีเวนต์นี้เนี่ยจะจัดขึ้นทุก ห้า ปีนะครับอย่างเช่นครบรอบ สามสิบ ปี สี่สิบ ปี และนี่สี่ สามสิบห้า ปีและนี่ สี่สิบ ปีนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นอีเวนท์ที่ใหญ่มากๆนะครับห้าปีจะมีครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาชมกันนิดนึงครับว่าวันนี้ผมเอาโมเดลไหนมาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับอ่าก่อนที่จะไปชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe Channel ของเราไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้และเป็นกำลังใจให้กับ Channel ของเราด้วยครับไปชมกันเลยครับ โอเคครับผมกลับมาฮะวันนี้เนี่ยผมเอาเจ้าตัวเฉลิมฉลอง สี่สิบ ปี Anniversary G-Shock นะครับในโมเดลไหนมาให้ชมกันก็ต้องบอกว่าเอาซีรีส์ที่เรียกว่า Flare Red นะครับหรือว่าเปลวเพลิงสุริยะหรือเปลวเพลิงดวงอาทิตย์ที่โชติช่วงร้อนแรงนั่นเองนะครับคอนเซปต์ของเขาแบบนั้นเลยนะมันคือโมเดลไหนครับเดี๋ยวจะให้ชมกันนะครับวันนี้เนี่ยนะครับผมเอาตัว MTG-B3000FR หนึ่ง เอ นะครับมา Unboxing ให้เพื่อนๆได้ชมกันครับฉะนั้นดูดีไซน์ครับดีไซน์ก็จะเป็นโทนกล่องนะครับออกสีเทาๆนิดนึงนะครับแล้วก็มีสัญลักษณ์นะครับ สี่สิบ ปี G-Shock เห็นไหมฮะที่ออกแบบโดย e l i c นะครับต้องบอกว่า e l i c เนี่ยเขาออกแบบตัวโลโก้นะครับหรือทำ collaboration กับตัว G-Shock เนี่ยมาหลายหลายปีหลายครั้งแล้วเหมือนกันนะนี่เห็นไหมครับนี่ออกแบบมาล่าสุดเลยนะครับจะเป็นสัญลักษณ์นี้เลยนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าข้างในเนี่ยพระเอกของเราเป็นอย่างไรบ้างครับเปิดออกมานะครับความ แปลกหูแปลกตาอย่างหนึ่งนะในรูปแบบของบล็อกนะครับ box set หรือว่าตัวกล่องเนี่ยมีความแตกต่างไปคู่มืออยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านในครับนี่นะครับด้านในจะมีตัวกล่องลักษณะนี้แบบนี้นะครับอีกหนึ่งกล่องขออนุญาตปิดตรงนี้ก่อนนะครับคู่มือขออนุญาตข้ามไปเลยนะนะครับข้างๆนี้ก็จะมีกล่องใส่คู่มือแบบนี้ครับ นี่ฮะอ่าขออนุญาตผ่านเลยแล้วกันนะครับ นี่ขออนุญาตวางนี้ก่อนนะครับเอาละครับเพื่อนๆครับคราวนี้มาชมกันนิดนึงครับก็ต้องบอกว่า ตัวเฉลิมฉลอง สี่สิบ ปีนะครับหรือว่าครบรอบ สี่สิบ ปี G-Shock เนี่ยนะครับเป็นโมเดลนะครับที่ออกมาเพื่อเฉลิมฉลองนะครับการครบรอบของ สี่สิบ ปี Casio G-Shock นะครับซึ่งจริงๆแล้วจะมีออกมาหลายๆรุ่นนะครับคอยติดตามชมกันได้เลยนะครับตัวไหนที่มีความน่าสนใจนะครับแล้วก็ตัวไหนที่ออกมานะครับที่เป็น Limited ที่น่าสนใจผมจะเอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันครับรูปแบบของกล่องนะครับมีการดีไซน์ที่แตกต่างออกไปเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ โลโก้ สี่สิบ ปี Anniversary G-Shock อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็รูปแบบของกล่องจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ หินนะครับที่มีรอยแตกนะครับนี่ เห็นไหมครับ บล็อกหินที่มีรอยแตกแล้วก็ตัวกล่องนะครับจะเป็นลักษณะของตัวสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยรอบๆนะครับวัสดุ นะครับวัสดุเป็นพลาสติกที่แข็งแรงนะครับปกป้องนาฬิกาที่อยู่ข้างในได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับนี่ฮะ นี่คือรูปแบบลักษณะของกล่องนะครับคราวนี้มาเปิดดูข้างในกันครับเพื่อนๆนี่ข้างในนะครับคอนเซปต์หนึ่งนะครับที่ผมเห็นช่วงหลังๆนะครับที่ G-Shock เขาทำเนี่ยนะครับเขาจะใช้วิธีการเอาถุงผ้านะครับมาเป็น packaging ข้างในนะครับ นี่นะครับถุงผ้านะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างนี่ตัวมีตัวใส่นาฬิกาข้างในเป็นลักษณะนี้นะครับหน้าตา ก็เปลี่ยนรูปแบบของ packaging นะครับออกมาให้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับปีนี้นะครับเอาละมาดูเจ้าพระเอกของเราด้านในกันครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างที่บอกครับเพื่อนๆครับ ก็ต้องบอกว่านี่ฮะเขาเริ่มใส่ใจเรื่องของโลกร้อนมากขึ้นนะวัสดุมีการใช้ถุงผ้า นะครับในการทำออกมาเป็นวัสดุตัวห่อหุ้มตัวเรือนนาฬิกานะครับก็ create ดีนะครับเพื่อนๆนะ create ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพลาสติกอะไรต่างๆที่ย่อยสลายได้ตัวถุงผ้าต่างๆก็ตามแต่ก็ทำขึ้นมาเพื่อให้มันมีความอนุรักษ์นะครับหรือรักโลกร้อนมากยิ่งขึ้นนะครับอ่ะโอเคครับผมคราวนี้มาดูนิดนึงครับตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกไปนะครับรหัสรุ่นของเขานะครับมันคือ MTG นะครับมามาชมกันนิดนึงครับ MTG-B3000FR นะครับหรือว่า Flare Red นะครับไฟที่โชติช่วงชัชวาลไฟสุริยะนะครับเพราะฉะนั้นคือคอนเซ็ปต์ของเขานะครับตัวนี้นะครับแล้วก็แน่นอนว่าเป็นตัวที่ทำออกมาเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบ ปีของ Casio G-Shock นะครับมาดูหน้าปัดครับแน่นอนว่า base model ของเขาทำจาก MTG-B3000 Series นะครับแน่นอนหน้าตาจะเป็นแบบนี้ผมขึ้นรูปให้ดูครับนี่ฮะ บี สามพัน Series จะเป็นแบบนี้นะครับที่มีออกมาหลายๆรุ่นนะครับสีปกตินะครับอย่างที่เพื่อนๆเคยได้เห็นกันและมาถึงตัวนี้เป็นโมเดลที่ทำดีไซน์แล้วก็สีสันออกมานะครับเป็นสีพิเศษนะครับเป็นรุ่นพิเศษนะครับในช่วงเฉลิมฉลอง สี่สิบ ปีนะครับดูหน้าปัดครับเพื่อนๆครับ หน้าปัดหน้าเรือนนี้นะครับบ่งบอกในเรื่องของเขาเรียกว่าเปลวเพลิงสุริยะได้ดีจริงๆนะเพราะว่าเป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดงที่สำคัญที่สุดตัวเคสตรงกรอบบริเวณนี้นะครับเป็นวัสดุนะครับพิเศษที่ทำที่ทำออกมาจากคาร์บอนนะครับคาร์บอนผสมใยแก้วครับผม และก็ที่สำคัญมีคุณสมบัติในเรื่องของการเรืองแสงด้วยครับผมขึ้นรูปให้ดูครับนี่ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสมบัติพิเศษนะครับในเรื่องของการเรืองแสงเนี่ยทำให้เคสนาฬิกาตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจขึ้นไปอีกนะครับเพื่อที่จะสื่อเพื่อที่จะบ่งบอกถึงคอนเซปต์ของมันนะครับที่บอกว่าเป็นเปลวเพลิงสุริยะนะครับหรือว่า Flare Red Series นะครับฉะนั้นก็ตัวเคสเนี่ยออกแบบมาพิเศษมากๆนะครับหน้าปัดหน้าเรือนนะครับวงสีแดงนะครับ background สีดำตัดกับสีนะครับส้ม แดงเพลิงบริเวณนี้รวมถึงเรืองแสงในที่มืดด้วยคอนเซปต์น่าสนใจมากครับปุ่มด้านข้างตรงนี้นะครับเป็นสี rose gold นะครับเพื่อนๆฮะนี่นะครับก็มีความเข้ากันกับตัวนาฬิกานะครับนี่ฮะเป็นสี rose gold เลยแบบนี้เลยนะครับว้าวๆนะครับนี่ฮะ นี่ตัวสายนาฬิกาฝั่งนี้ครับเพื่อนๆครับแน่นอนว่า texture เขานะครับเป็นสายเรซินนะครับแน่นอนเป็นสายเรซินเนี่ยมีที่มีความทนทานนะไม่ได้ขาดหรือว่าไม่ได้หักง่ายๆนะครับนะมีความยืดหยุ่นทนทานนะครับใส่ง่ายนะครับ texture ตรงนี้นะครับผิวสัมผัสจะไม่เรียบนะครับจะมีผิวสัมผัสที่เราสัมผัสสัมผัสได้นะครับไม่ลื่นนะครับแล้วก็ด้านข้างตรงนี้เหมือนกันครับด้านสายสั้นตรงนี้นะครับอ่าตรงที่เก็บสายตรงนี้นะครับก็จะมีโลโก้เป็นรูปดาวนะครับสี่ดวงนะครับที่สื่อถึงสี่สิบปีนั่นเองนะครับแล้วก็ since หนึ่งเก้าแปดสามนะครับปีที่มีการผลิต G-Shock ครั้งแรกนั่นเองนะครับตัวนี้ตะขอตรงนี้ก็เป็นสี rose gold เช่นเดียวกันครับมาดูด้านหลังครับเพื่อนๆครับนี่ สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งนะครับด้านหลังเพื่อนๆสังเกตสัญลักษณ์เห็นไหมครับมันจะตรงกันกับตัวกล่องทั้งสองกล่องเลยเพราะมันคือสัญลักษณ์นะครับที่ทำขึ้นมาเพื่อเฉลิมฉลอง สี่สิบ ปี G-Shock หรือ สี่สิบ ปี Anniversary G-Shock นั่นเองนะครับเห็นไหมครับสัญลักษณ์ที่ออกแบบโดย e l i c นะครับก็ทำร่วมกับ G-Shock มาหลายโปรเจกต์เหมือนกันนะครับนี่ฮะสี่สิบ เลข สี่สิบ แล้วก็มีลูกศรแบบนี้นะครับผมว่าเป็นอะไรที่บ่งบอกได้ชัดเจนว่าเป็นรุ่นเฉลิมฉลอง สี่สิบ ปีเลยนะนะครับเป็นสีดำแล้วก็ยิงเลเซอร์นะครับเป็นร่องรอยชัดเจนเลยนะครับสวยงามมากๆครับเพื่อนๆครับ texture ด้านหลังเป็นสีดำนะครับ อ่า เป็นยังไงบ้างครับผมขออนุญาตขึ้นทาบข้อให้ดูนิดนึงครับนี่เห็นไหมครับ ด้วยสีของเขานะครับจะออกโทนส้มดำนะครับส้มแดงเพลิงดำนะครับหน้าปัดสีแดงนะครับก็ต้องบอกว่าร้อนแรงนะครับตามคอนเซปต์ของตัวนาฬิกาที่เป็นคอนเซปต์ Flare Red Series เหมือนกันนะครับแน่นอนว่าตามรูปแบบตามคอนเซปต์ที่เขานะครับดีไซน์เลยเห็นไหมครับสายสีดำนะครับหน้าปัดหน้าเรือนเป็นสีส้มแล้วก็แดงเพลิงนะครับก็เป็นสีที่เป็น signature เป็นสัญลักษณ์ของ G-Shock เลยเป็นครับขนาดหน้าเรือนครับเพื่อนๆนี่ครับขนาดหน้าเรือนก็ต้องบอกว่ามองได้อย่างเต็มตาเต็มจอเลยทีเดียวนะครับ ไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับกำลังดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับไซส์นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยด้วยเนื่องจากว่าโครงสร้างของเขานะครับเป็นคาร์บอนด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความบางแล้วก็เบา แล้วก็มีความแข็งแรงเป็นพิเศษนะครับนี่คือนี่คืออย่างหนึ่งคุณสมบัติอย่างหนึ่งของ MTG-B สามพัน Series นะครับคราวนี้มาพูดถึงตรงด้านหน้าในเรื่องของโหมดของเขานิดนึงนะครับแน่นอนว่าเขาจะให้มาอย่างครบถ้วนเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็น alarm นะครับ timer ต่างๆนะครับที่เพื่อนๆสามารถใช้งานได้นะครับนี่ฮะเห็นไหมฮะ นี่ นะครับนี่คือโหมดของเขาหลักๆเลยนะครับ Alarm timer นะครับจับเวลาเดินหน้าถอยหลังบอกระดับแบตเตอรี่ด้วยนะครับนั่นคือโหมดหลักๆของเขาเลยนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับมีนะครับหน้าจอที่บอกเวลาโลกนะครับอยู่ตรงด้านนี้เลยนะครับสามารถดูเวลาโลกได้นะครับก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราสามารถดูระบบเข็มนะครับได้ทั้ง Home Time นะครับแล้วก็ World Time นะครับแน่นอนนะครับก็เป็นคอนเซ็ปต์ของตัวหน้าปัดแบบเข็มนะครับที่สำคัญที่สุดตัวนี้นะครับยังสามารถนะครับในเรื่องใช้ฟังก์ชันในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับก็เรียกว่าเชื่อมต่อบลูทูธเนาะอ่านะครับเพื่อให้เราสามารถใช้ จี พี เอส ในมือถือหรือสมาร์ทโฟนของเรานั้นตั้งเวลาได้ครับนี่คือข้อดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า G-Shock รุ่นหลังๆมีความ smart แล้วก็ความเฉลียวฉลาดมากขึ้นในการที่จะทำให้เรานั้นตั้งเวลาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับนี่คือข้อดีอย่างหนึ่งกระจกเป็นวัสดุ sapphire crystal นะครับกันรอยขีดข่วนนะครับที่สำคัญที่สุดมีความแข็งแรงเคลือบแสงกันสะท้อนนะครับเคลือบกันสะท้อนแล้วด้วยนะครับนี่กระจก sapphire กันรอยไม่ต้องกังวลเวลากระแทกนะครับไม่เกิดรอยขีดข่วนได้ง่ายๆนะครับนี่คือ sapphire crystal นะครับตัวนี้พลังงานเป็นระบบโซล่าครับพลังงานแสงอาทิตย์เวลาโดนแสงนะครับเวลาโดนแดดก็จะมีการชาร์จพลังงานไปที่แบตเตอรี่นะครับเพราะฉะนั้นแบตเตอรี่ใช้งานได้เป็นสิบปีเลยทีเดียวครับนี่คืออีกข้อดีหนึ่งนะครับกันกระแทกกันน้ำสองร้อยเมตรนะครับนั่นคือสเปคของเขาครับเป็นไงบ้างฮะก็ต้องบอกว่าแน่นอนว่าตั้งเวลาได้ง่ายผ่าน จี พี เอส ในมือถือนะครับแถมวัสดุดีเยี่ยมนะครับเบาด้วยคาร์บอนนะครับกระจกแข็งแรงด้วย sapphire สนนราคาเปิดตัวที่ช็อปบ้านเราครับตัวนี้นะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทครับเพื่อนๆครับนี่คือราคาเปิดตัวของเขานะครับฉะนั้นก็แน่นอนมันมาพร้อมวัสดุและฟังก์ชันรวมถึงความพิเศษมากมายนะครับราคาก็ up ตามไปด้วยนะครับขึ้นสูงกว่ารุ่นปกติประมาณหนึ่งนะครับแต่ก็แน่นอนว่ามันเป็นอะไรที่เป็นรุ่น Limited Edition อยู่แล้วผลิตจำนวนจำกัดนะครับทั่วโลกมีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นหมดแล้วก็จะไม่มีขายตามหน้าช็อปแน่นอนนะครับฉะนั้นถือว่ามาให้ข้อมูลครับเพื่อนๆครับเป็นรุ่นที่ทำออกมาเฉลิมฉลองนะครับ สี่สิบ ปี Anniversary G-Shock นะครับในช่วงแรกๆเลยนะครับฉะนั้นแน่นอนหลังจากนี้จะมีรุ่นที่เป็น สี่สิบ ปี Anniversary G-Shock เนี่ยนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกเรื่อยๆแน่นอนครับในซีรีส์ Flare Red เนี่ยมีสองตัวนะครับนะทิ้งท้ายกันนิดนึงอีกตัวนึงคือนี่เลยครับ Mud Master นะครับ จี ดับเบิลยู จี สองพัน Series นะครับได้ทำออกมาเป็นซีรีส์ Flare Red อีกหนึ่งตัวด้วยนะครับฉะนั้นเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะเอาตัวนั้นมา unboxing ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับอ่ะโอเคครับหอมปากหอมคอนะครับมาให้ข้อมูลกันอย่างอัดแน่นเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจก็ไปหามาใช้งานหามาเก็บสะสมกันได้เป็นตัวที่น่าสนใจ ตัวหนึ่งเลยนะครับที่ออกมาเฉพาะช่วงเฉลิมฉลอง สี่สิบ ปีแบบนี้นะครับใครชื่นชอบก็นำมาใช้นำมาเก็บสะสมกันได้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ G-Shock by G-Zap ครับผม